ท่านประธานที่เคารพผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายแรงงานในฐานะที่เป็นผู้เสนอญัตตินี้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ร่วมอภิปรายและก็เห็นถึงความสำคัญในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อแก้ไขปัญหาการจ้างงานและก็การเพิ่มทักษะด้านแรงงาน ท่านประธานครับผมขอเรียนกับท่านประธานและพี่น้องสมาชิก อีกครั้งว่า ผู้ใช้แรงงานไม่ได้หมายถึงคนที่ทำงานในโรงงานเท่านั้น แต่รวมถึงลูกจ้างที่ทำงานทุกคน พนักงานออฟฟิศ ลูกจ้างหน่วยงานของรัฐ พี่น้องไรเดอร์ คนทำงานอิสระ แรงงานในภาคเกษตร พี่น้องแรงงานหลายส่วนนี้มีปัญหามากมาย ดังที่หลายท่านได้ร่วมอภิปรายที่ผ่านมา เช่น ปัญหาความมั่นคงในการทำงาน รัฐไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน มาตรา 11/1 ที่ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบการเดียวกันทำงานในลักษณะเดียวกัน ให้มีค่าจ้างและสวัสดิการเท่ากันได้ นายจ้างปิดกิจการลอยแพลูกจ้าง ไม่จ่ายเงินค่าชดเชย ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินอื่นๆที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับ ในขณะเดียวกัน รัฐเองก็ไม่สามารถติดตามนายจ้าง บังคับนายจ้างให้นำเงินมาจ่ายให้กับลูกจ้างได้ ปัญหาค่าจ้างไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ลูกจ้างต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้มีรายได้ที่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน นำไปสู่ปัญหา สุขภาพของพี่น้องแรงงานในอนาคต ปัญหาสิทธิในการรวมตัว เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง ขณะนี้แม้แค่ลูกจ้างคิดจะรวมตัวกันก็ถูกเลิกจ้าง ปัญหาความปลอดภัยในการทำงาน ปัญหาพี่น้องที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม ที่รูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ คนทำงานอิสระ ปัญหาแรงงานข้ามชาติ ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ขอให้เรามองถึงว่าเขาเป็นคน ที่มาทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตไปได้ มองเขาเหมือนกับพี่น้องแรงงานเรา ที่ไปทำงานในต่างประเทศ ถ้าเราเห็นพี่น้องแรงงานเราที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ โดนกดขี่โดนเอาเปรียบโดนดูถูกโดนเหยียดหยาม เราก็คงจะมีความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างกันที่พวกเรา จะไปกระทำกับพี่น้องแรงงาน ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยในลักษณะนั้น ท่านประธานครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาประกันสังคม ที่บริการช้า และรับยาคุณภาพต่ำ ดังนั้นผมขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกันตนทุกท่านอีกครั้ง ขอให้ท่านรีบลงทะเบียนเพื่อเตรียมตัวในการเลือกตั้งตัวแทนของท่านเข้าไปบริหารเงินที่พวกท่านได้จ่ายไปทุกๆเดือน ซึ่งจะหมดเขตวันที่31ตุลาคมนี้แล้วครับ สำนักงานประกันสังคมไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ นะครับผมก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับไปรีบลงทะเบียนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม และก็เตรียมตัวเลือกตั้งในวันที่24ธันวาคมที่จะถึงนี้ ท่านประธานที่เคารพ แรงงานเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากแรงงานมีปัญหามากมายและเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงหลายหน่วยงาน ผมจึงขอเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหา และหาแนวทางการแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง แรงงานต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกทุกท่านจะสนับสนุน ญัตตินี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานให้ดีขึ้นต่อไป ขอบคุณครับท่านประธาน